คำนะคะวันนี้ เกือบแล้วเสร็จแล้วแหละ มีกฐินทุกปีนะคะ ได้เลย รักรักจ้า รักเช่นกันนะคะ น้องมดคนสวย รักทุกคนนั่นแหละจ้า พวกเรารักกัน รักค่ะ คิดถึงด้วยค่ะแม่ ขอบคุณมากๆ นะคะ คิดถึงเช่นกันจ้า รักจ้าน้องลูก แม่อ้อ แม่อ้อนะคะ น้องมด รสลิน น้องมด น้องมดนะคะ แล้วก็ใคร แม่ติ๋มหรือเปล่านี่แหละ หาก็ได้เท่านั้นแหละ มาจากทอดกฐิน ไอ้นี่แม่ก็ขึ้นบ้านแล้ว ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า นึ่งข้าวหาปลา ตั้งแต่เช้าก็ส่งภาพนิ่งบ่ อุตส่าห์ถ่ายอันแห่กฐินไว้ ผ้าสบาย เหน็บดอกไม้หอม <laughs> เหน็บดอกอินทวะ ต้นไม้บังแสงอาทิตย์อยู่ บ่าย 3 กว่าๆ นี่แหละ หนูปิดเสียงนะคะ ไม่ได้ยิน <laughs> อยู่ไหนเหรอ สวยแท้จ้าแม่ครับ สบายสบายเนาะ 30 นาทีก็พอ สวัสดีจ้าคุณพี่คนสวย สวัสดีจ้า ไม่รู้ว่าคือหญ้าอะไร มดแดงก็มาไต่กล้อง <laughs> ส่งใจค่ะ แม่เลื่อมาส่งใจจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ อยู่ทุ่งนานะคะ แม่ลงมาวัดอันนั้นนะ เพิ่นทอดกฐินวันนี้ ธรรมดาถ้าแม่อยู่ทำงานอยู่แม่ ร้อนแล้วนี่ <laughs> มาจากงานกฐินก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะนี่ ไปนะ เราก็ไม่สะดวกค่ะ ข่าวนกเขา นกเขามากิน เรืออยู่ ไม่ได้ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าเนาะ ลงมานาแล้วได้มาเฮ็ดคอนเทนต์ รู้จักก็มาแวะบ้านแม่แคทที่ จะพาไปกราบเจดีย์พลอยนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ รำบายศรีสู่ขวัญข้าวเพิ่งเสร็จนะคะ แม่บุญร่วมบอกว่าสวัสดีจ้าน้องพีนะคะ มาจากทอดกฐิน <laughs> บ่าย 3 โมงกว่าแม่ก็ลงมาแล้วเนาะไม่มีแดดแล้วมันมีเมฆเหมือนฝนอันนั้นสักทีเนาะบางวันลูกก็ไม่ว่างเนาะวันนี้ลูกหยุดอยู่แต่แม่ลงมาทุ่งนา <laughs> หนูไลฟ์ช่องแดงอยู่ขอโทษนะคะ แม่ปิดเสียงจ้าอ๋อโอ้ยแม่น่ะเบิ่งบ่เป็นเนาะคนเลยนะจ๊ะโอเคจ้าคำนะคะวันนี้ เกือบแล้วเสร็จแล้วแหละ มีกฐินทุกปีนะคะ ดีนะคะแม่ร่วม สวัสดีจ้าแม่แคทตี้สวัสดีจ้า <laughs> ทำเกิงเกียรติศักดิ์มาส่งคือแต่งตัวงามแท้ครับแม่ ยอดสาลีโท <laughs> อยู่แต่ฝนไม่ตกเด้ตอนเที่ยงเนาะฝนโปรยนิดนึงตอนเที่ยง นกเขาจุกรูแล้วก็นกเขาชวานะคะ มากินหญ้านกเขานี่คือหญ้า5 โมงแล้วเนาะอีก3 นาทีถึง5 โมงเนาะแม่พูดผิดเมื่อกี้ว่าจะถามว่าถึง4 โมงหรือยังไม่รู้ ว่าคือหญ้าอะไรมดแดงก็มาไต่กล้อง <laughs> นกกระยางหรือเปล่าเนาะมันจะมาเป็นฝูงเลยเนอะนกมันจะมาหาอาหารนะคะหอมแม่อ้อแม่อ้อนะคะน้องมดรสรินน้องมดน้องมดนะคะไลฟ์สดยืนยันตัวตนประมาณ30 นาทีนะคะ อยู่ทุ่งนา ข้าวกำลังออกรวงนะจ๊ะแต่วัดที่แม่ไปนะเป็นพระเจดีย์พลอยนะจ๊ะสวยมากขอบคุณนะคะ มีอะไรทำก็ทำไปเลยนะคะแม่กินน้ำก็ได้กล้องเอายกขากล้องเอาก็ได้โอ้เสียงอยู่บ้านนะบ้านแคนนางเนาะไอ้นี่แม่ก็ขึ้นบ้านแล้วขึ้นไปอาบน้ำอาบท่านึ่งข้าวหาปลาเพราะว่าหลายวันแล้วไม่ได้ไลฟ์เนาะก็เหงา <laughs> เอฟชุดหน่อยจ้าแต่งตัวจ้าจ้าได้ แต่อนุโมทนากับเพื่อนเนาะ เราไม่ได้ไป เกียดไปเดิน ต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามคันนาเนาะ ไม่เหมือนสมัยหน้าแล้งเด้ สมัยแนะนำอยู่แต่แม่เข้าบ่เป็นช่องแดงนะ เข้าไปพัดเห็นอยู่ หากบ่มีหม่องอันคอมเมนต์ <laughs> ตอบนิดนึงเนาะ เห็นน้องพวงแก้วแล้วก็ให้น้องหญิงเวิงเนาะ ก็ได้ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าเนาะ ลงมานาแล้วได้มาเฮ็ดคอนเทนต์ ว่าจะไปวัดอีกเพิ่นก็ไม่อยู่แล้ว เพิ่นจะไปกฐินภูเบาเด้ ไม่ใช่เดินทางตกที่อื่นเนาะ จะล่องใต้แล้ว เฮงๆ ปังๆ นะคะ แม่ร่วม แม่จันสิริ ลูกมณีก็ช่องแดง เพิ่นเก่งเด้เนาะ แม่จะเอาอันนี้ให้มันรอดก่อน <laughs> เอาอันนี้ก็พอแล้วแม่ <laughs> ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ นอนวัดเลยแหละ แต่ไม่ได้นอน ไม่ได้ไปนอน รอไปตักบาตรทอดกฐิน แต่อนุโมทนากับเพิ่นเนาะ เราไม่ได้ไป ไปนะ เราก็ไม่สะดวก ร้อนแล้วนี่ <laughs> มาจากงานกฐินก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะนี่ ทั้งวันเลยวันนี้ บางครั้งก็ฝนโปรยๆ ลงมานะคะ ช่วงนี้ก็มีบุญกฐินเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ว่างไลฟ์ เมื่อวานก็เตรียมงานทั้งวัน รำสู่ขวัญข้าวเนาะ ก็เลยไลฟ์สดมาจากงานกฐินนะคะ <laughs> นางสาว หัวหน้าก็ช่องแดง น้องลงก็ช่องแดงเนาะ ส่งหัวใจเลิฟๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกกำลังใจนะคะ ลงละ ข้าวนกเขาหรือหญ้านกเขาเนาะ เขาเรียก เฉพาะนกกินนะ สวัสดีจ้าแม่จันคนสวยนะคะ น้องพี ให้ไม่รู้ส่งหัวใจส่ง ตอบนิดนึงเนาะ เห็นน้องพวงแก้วแล้วก็ให้น้องหญิงเวิงเนาะ สำหรับไลฟ์นี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณ <laughs> เดี๋ยวถ้านั้นแม่จะเข้าดูแล้วจะให้ลูกดูให้เนาะ <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าเนาะ ลงมานาอะไรได้มาเฮ็ดคอนเทนต์ ดูบรรยากาศ กำลังฟ้าครึ้มนะคะวันนี้ ฟ้าครึ้มสลับกับแดดนะคะ ก็เอาแค่ 30 นาทีก็พอเนาะ 4 โมงครึ่ง สวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่าน เพื่อนๆ ที่น่ารัก ชาวคี ค่ำๆ จะเห็นนกนะคะ นกเยอะเลย น้ำเริ่มแห้งแล้ว นกสีขาวๆ นะ เขาเรียกนกอะไรนะ ดีจ้า มาส่งใจจ้า ขอบคุณมาก